สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง กรมส่งเสริมการเกษตร ภูมิใจนำเสนอ การถอดบทเรียนการระบาดแมลงหวี่ขาวข้าว ในพื้นที่จังหวัดอ่างทองปี 2567 องค์ความรู้ที่ได้รับ และแนวทางการแก้ปัญหาในอนาคต สถานการณ์การผลิตข้าว ฤดูนาปี 2567 ณ ช่วงที่เกิดการระบาดของแมลงหวี่ขาวข้าว อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง มีเกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียนปลูกข้าว พื้นที่ 17,951 ไร่ เกษตรกร 1,009 ครัวเรือน สถานการณ์การระบาดแมลงหวี่ขาวข้าว และการดำเนินงานแก้ปัญหาที่ผ่านมา สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอ่างทอง ได้รับรายงานการระบาดแมลงหวี่ขาวข้าวจากเกษตรกร และผู้นำชุมชน ในช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2567 และได้ลงพื้นที่สำรวจ ติดตามการระบาดในตำบลต่างๆ ร่วมกับปลัดอำเภอ ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครเกษตรอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งได้รายงานสถานการณ์ระบาดต่อสำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง ทุกสัปดาห์ จากการลงพื้นที่สำรวจ พบแมลงหวี่ขาวเข้าเกิน 100 ตัวต่อกอ ดูดน้ำเลี้ยงบนใบและต้นข้าว ทำให้ต้นข้าวใบไม่เป็นจุดประ และมีบางส่วนเหี่ยวแห้ง ต้นข้าวจะชะงักการเจริญเติบโต ส่งผลให้การตั้งท้องและออกรวงช้ากว่าปกติ ทั้งยังพบอีกว่าเกษตรกรใช้สารเคมีไม่ถูกต้อง ไม่ตรงกับชนิดของแมลง ทำให้การระบาดมากขึ้น ต้นทุนการผลิตข้าวสูง และต้นข้าวชะงักการเจริญเติบโต เมื่อทราบสถานการณ์และปัญหา จึงได้เร่งแจ้งเตือนสถานการณ์ และให้คำแนะนำวิธีการป้องกันกำจัดที่ถูกต้อง พร้อมส่งภาพตัวอย่างสารเคมีกำจัดแมลงหวี่ขาวข้าว ตามคำแนะนำของกรมการข้าว ลงในกลุ่มไลน์เกษตรกรทุกตำบล และทาง Facebook สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอ่างทอง อย่างรวดเร็ว เพื่อให้เกษตรกรสามารถจัดการแมลงหวี่ขาวข้าวได้ทันเหตุการณ์ ลดความเสียหายต่อผลผลิตในอนาคต ประชาสัมพันธ์ในเวทีอบรม และการประชุมต่างๆ ลงพื้นที่พบกลุ่มเกษตรกร ให้ความรู้การป้องกันกำจัดแมลงหวี่ขาวข้าวที่ถูกต้องเหมาะสมแก่เกษตรกร ได้แก่ การกำจัดแมลงโดยวิธีผสมผสาน และการเลือกใช้สารเคมีที่ถูกต้อง เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างการรับรู้ในวงกว้าง สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอ่างทอง จึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และนำชุมชน จัดงานคิกอฟการควบคุมแมลงหวี่ขาวข้าวโดยวิธีผสมผสาน ดำเนินการจัดงาน ในวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2567 ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมหาไทย หมู่ที่ 3 ตำบลมหาไทย อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง โดยมีกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ โดยวิทยากรจากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอ่างทอง และนายกิตกมล เปาทอง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ จากศูนย์วิจัยข้าวพระนครศรีอยุธยา มาบรรยายความรู้เรื่อง1ลักษณะทั่วไปของแมลงหวี่เข้าข้าว การเข้าทำลาย และผลกระทบต่อต้นข้าว 2 การป้องกัน และกำจัดแมลงศัตรูพืช โดยวิธีผสมผสาน 3 การทำเชื้อบิวเวอร์กำจัดแมลงศัตรูพืชชนิดปากดูด และ 4 การทำสารละลายแคลเซียมโบรอนสำหรับฉีดพ่นฟื้นฟูบำรุงต้นข้าวทางใบ งานนี้ได้รับเกียรติจากนายสหชัย แจ่มประสิทธิ์สกุล นายอำเภอเมืองอ่างทอง ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน พร้อมทั้งพบปะให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากแมลงหวี่ขาวข้าว และชี้แจงแนวทางการให้ความช่วยเหลือเยียวยา ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งนี้นายอำเภอเมืองอ่างทอง ยังได้มอบสารละลาย ปุ๋ยน้ำแคลเซียมโบรอน แก่เกษตรกรที่มาร่วมงานนำไปฉีดพ่นฟื้นฟูบำรุงต้นข้าวในแปลงนาต่อไป ก่อนปิดงาน นายอำเภอเมืองอ่างทอง และเกษตรกรผู้ร่วมงาน ได้ชมการสาธิตการใช้โดรนการเกษตรฉีดพ่นบิวเวอเรีย ร่วมกับสารละลายแคลเซียมโบรอน ในแปลงนาของนายจักริด น้ำโพธิ์ พื้นที่ 4 ไร่ โดยที่ผ่านมานาแปลงนี้ มีปัญหาแมลงหวี่ขาวข้าว ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอ่างทอง จะใช้นาแปลงนี้เป็นแปลงสาธิต และเตือนการระบาดศัตรูพืชต่อไป นอกจากการสร้างการรับรู้แก่เกษตรกรทั่วไปแล้ว สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอ่างทองยังได้สำรวจความเสียหาย โดยประสานผู้นำชุมชนรับแจ้ง พื้นที่เสียหายเบื้องต้น เพื่อเป็นข้อมูลรายงาน ต่อสำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง โดยข้อมูลในวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 มีพื้นที่นาข้าวที่ได้รับผลกระทบจากแมลงหวี่ขาวข้าว พื้นที่ 6,448.75 ไร่ เกษตรกร 441 ราย การฟื้นฟูแปลงนาหลังการระบาดแมลงหวี่ขาวข้าว สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอ่างทอง ได้เร่งผลิตขยายเชื้อราเมทาไรเซียม เชื้อราบิวเวอเรีย สารสกัดสะเดา และทำปุ๋ยน้ำแคลเซียมโบรอน สนับสนุนให้แก่เกษตรกรนำไปใช้ฉีดพ่นในแปลงที่มีปัญหาการระบาด เพื่อช่วยบำรุงกระตุ้นการเจริญเติบโตและสร้างความแข็งแรงให้กับต้นข้าว ส่งเสริมการผลิตชีวภัณฑ์และสมุนไพรกำจัดแมลง โดยรวมกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ รวมทั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ผลิตสารชีวภัณฑ์ สารสมุนไพรกำจัดแมลงต่างๆ เพื่อใช้สมาชิกในกลุ่ม และเกษตรกรในชุมชนนำไปใช้ควบคุมแมลงหวี่ขาวข้าวอย่างครอบคลุมพื้นที่ต่อไป ผลจากการดำเนินงานร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง พบว่าแปลงนาข้าวมีการฟื้นตัวดีขึ้น ในที่นี้ขอยกตัวอย่างนาข้าวของนางอลิสรา คำมูล เกษตรกรตำบลคลองวัว พื้นที่การระบาด 30 ไร่ ซึ่งเกษตรกรได้นำความรู้ที่ได้รับถ่ายทอดจากเจ้าหน้าที่ โดยมีการใช้สารเคมีตามคำแนะนำของทางราชการ ฉีดพ่น 4 ครั้ง ห่างกัน 5-7 วัน ร่วมกับใช้เชื้อราเมทาไรเซียม และสารละลายแคลเซียมโบรอน โดยพบว่าสามารถฟื้นฟูต้นข้าวในแปลง ทำให้เมื่อเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตข้าวน้ำหนักเฉลี่ย 500 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งมากกว่าเกษตรกรรายอื่น ที่ส่วนใหญ่ได้ผลผลิตเพียง 200 ถึง 300 กิโลกรัมต่อไร่เท่านั้น ถอดบทเรียนการระบาดของแมลงหวี่ขาวข้าว ปี 2567 1. ควรใช้การป้องกันกำจัดต้องใช้วิธีผสมผสาน หากพบแมลงหวี่ขาวข้าวมากกว่า 100 ตัวต่อกอต้องใช้สารเคมีประเภทกำจัดแมลงปากดูด ฉีดพ่นกำจัดตัวอ่อนและตัวเต็มวัยก่อน โดยสารเคมีที่แนะนำให้ใช้ได้แก่ สารไดโนทีฟูแรน อิมิดาโคลพริด ไพมีโทซีน ซัลฟอกซาฟอร์ การใช้สารป้องกันกำจัดแมลงข้างต้นควรใช้ชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่ให้ใช้สลับกัน และควรใช้ร่วมกับมิเนอรัลออยล์หรือปิโตรเลียมออยล์ จากนั้นให้ใช้เชื้อราบิวเวอเรีย ฉีดพ่นควบคุมตัวอ่อนที่ฟักจากไข่ออกมาใหม่ โดยใช้ร่วมกับสารสมุนไพรกำจัดศัตรูพืช เช่นสารสะเดา หรือน้ำส้มควันไม้ 2. ฟื้นฟู เสริมสร้างความแข็งแรงของต้นข้าวด้วยธาตุอาหารเสริมพืช และฮอร์โมนทางใบ เนื่องจากรากข้าวได้รับความเสียหายจากแมลง 3. นาดำจะได้รับความเสียหายน้อยกว่านาหว่าน ที่มีการหว่านข้าวหนาแน่น 4 พันธุ์ข้าวที่ไม่ใช่ของกรมการข้าวจะมีความเสียหายมากกว่า 5. การกำจัดแมลงหวี่ขาวข้าวต้องทำแบบครอบคลุมพื้นที่พร้อมกันพร้อมกัน เพื่อป้องกันแมลงย้ายจากแปลงหนึ่งสู่แปลงใกล้เคียง 6 แมลงหวี่ขาวข้าวไม่ฝากเชื้อไวรัสในต้นข้าว เมื่อกำจัดตัวแมลงหมดแล้ว ต้นข้าวสามารถฟื้นฟูได้ แต่จะได้ผลผลิตลดลงจากปกติ